สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KG Car Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกรถยนต์ เอส ยู วี ยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นที่เพิ่งเปิดตัวไปสดๆร้อนๆนั่นก็คือ Toyota RAV ปี สองพันยี่สิบห้า รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับดีไซน์ที่ทันสมัยเทคโนโลยีล้ำสมัย และสมรรถนะที่น่าประทับใจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากรุ่นก่อนบ้างไปติดตามกันเลยครับ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกของ Toyota RAV สองพันยี่สิบห้า รุ่นใหม่นี้ มาในสไตล์ที่ดุดันและทันสมัยยิ่งขึ้นไฟหน้าแบบเลดดีไซน์ใหม่ ที่เพรียวบางพร้อมกับไฟ ดี อาร์ แอล ที่ดูโดดเด่นกระจังหน้าขนาดใหญ่ตกแต่งฮอตไวลายตาข่ายสีดำเงา ช่วยเพิ่มความสปอร์ตและลุคพรีเมียมให้กับตัวรถเส้นสายรอบคันถูกออกแบบมาให้ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นมีความเหลี่ยมสันที่ชัดเจนสะท้อนความแข็งแกร่งแบบ เอส ยู วี ตัวจริง ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาดตั้งแต่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า นิ้วขึ้นอยู่กับแต่ละรุ่นย่อยสีเทาเมทัลลิกที่เราเลือกมารีวิววันนี้เป็นเฉดสีที่ได้รับความนิยมมากเพราะช่วยเสริมความหรูหราให้กับตัวรถได้อย่างลงตัวเสาอากาศแบบครีบฉลามสปอยเลอร์หลังและราวหลังคาถูกออกแบบ ให้เข้ากับตัวรถอย่างกลมกลืน จากมุมมองด้านข้าง RAV สองพันยี่สิบห้า มีความสูงที่พอดีไม่เตี้ยเกินไปหรือสูงจนปีนขึ้นยากฐานล้อที่กว้างทำให้รถดูมั่นคงและสมดุลเส้นสายจากด้านหน้าไปถึงท้ายรถให้ความรู้สึกถึงความเคลื่อนไหวแม้ในขณะจอดนิ่ง ส่วนด้านท้ายก็ได้รับการปรับโฉมเช่นกันด้วยไฟท้ายเลดแบบใหม่กันชนท้ายที่ดูกว้างและแข็งแรงเสริมด้วยแผ่นกันกระแทกสีเงินแบบ เอส ยู วี แท้ๆ ในเรื่องของสมรรถนะ Toyota RAV ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงให้ทางเลือกหลากหลายทั้งเครื่องยนต์เบนซินและไฮบริดสำหรับรุ่นเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดห้า ลิตรให้กำลังประมาณ สองร้อยสาม แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดขับเคลื่อนล้อหน้าหรือเลือกแบบ เอ ดับเบิลยู ดี ขับเคลื่อนสี่ล้อสำหรับคนที่ชอบลุยส่วนรุ่นไฮบริดนั้นก็ยังคงเป็นที่นิยมมากเพราะประหยัดน้ำมันสุดๆให้กำลังรวมประมาณ สองร้อยสิบเก้า แรงม้าพร้อมระบบ อี โฟร์ เอ ดับเบิลยู ดี ที่ช่วยให้การขับขี่มั่นคงยิ่งขึ้นในทุกสภาพถนน ระบบการสะเทือนก็ถูกปรับจูนมาใหม่เพื่อให้รองรับกับการขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมืองได้อย่างราบรื่นการบังคับเลี้ยว ให้ความรู้สึกแม่นยำและมั่นคงซึ่งถือว่า Toyota ทำการบ้านมาได้ดีมากสำหรับ เอส ยู วี ในเซกเมนต์นี้ มาดูกันที่ภายในห้องโดยสาร Toyota RAV สองพันยี่สิบห้า ยังคงความกว้างขวางและความสะดวกสบายเป็นจุดเด่นเช่นเคยวัสดุที่ใช้ดูพรีเมียมขึ้นเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังคุณภาพดีตัดเย็บอย่างประณีตเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้ามีระบบอุ่นเบาะและระบายอากาศให้เลือกตามรุ่นหน้าจอสัมผัสกลางขนาดใหญ่ สิบจุดห้า นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมีระบบนำทางและกล้องมองรอบคัน พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน พร้อมปุ่มควบคุมต่างๆ ที่ใช้งานง่าย หน้าจอมาตรวัดดิจิทัล ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วแสดงข้อมูลครบถ้วน ตั้งแต่ความเร็วระยะทางพลังงานไฟฟ้าในรุ่นไฮบริด ไปจนถึงระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆ ในด้านความปลอดภัย Toyota RAV สี่ ปี สองพันยี่สิบห้า มา พร้อมระบบ Toyota Safety Sense Generation ล่าสุด ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยควบคุมรถ ให้อยู่ในเลนระบบแจ้งเตือนมุมอับสายตา และระบบเตือนขณะถอยรถระบบทั้งหมดนี้ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัย และมั่นใจยิ่งขึ้น เบาะหลังพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการขนของเมื่อพับเบาะลงจะได้พื้นที่บรรทุกสัมภาระมาก พอสำหรับการเดินทางไกลหรือใช้ชีวิต ในเมืองห้องโดยสารเงียบขึ้น จากการปรับปรุงฉนวนกันเสียง และวัสดุซับเสียงต่างๆ ส่วนราคาของ Toyota RAV สี่ ปี สองพันยี่สิบห้า ยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการในประเทศไทย แต่ถ้าอ้างอิงจากราคาตลาดโลกรุ่นเริ่มต้นจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาทไทย ในรุ่นเบนซิน ส่วนรุ่นไฮบริด จะเริ่มต้นที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ หรือราวๆ หนึ่งจุดสาม ล้านบาท ซึ่งก็ต้องรอติดตามกันต่อว่า Toyota ประเทศไทย จะนำเข้ามาทั้งหมดกี่รุ่น และจะตั้งราคาไว้ที่เท่าไหร่ สรุปแล้ว Toyota RAV สี่ ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นรถ เอส ยู วี ที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์ สมรรถนะความสะดวกสบาย และเทคโนโลยีที่ทันสมัยเหมาะกับทั้งครอบครัวและคนที่ต้องการรถไว้ใช้งานแบบอเนกประสงค์ โดยเฉพาะรุ่นไฮบริดที่ให้ความประหยัดและความแรงในคันเดียวหากใครกำลังมองหา เอส ยู วี ขนาดกลางที่ทั้งขับดีภายในสวย และเชื่อถือได้ RAV สี่ สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวครับ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ช่อง KG Car Review ของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆ ที่เราจะนำมาเสนอในคลิปถัดไปขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ